สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนทุกมุมทุกแก่ ที่กำลัง ชมกำลังเบิ่งติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะ ครับวันนี้เดินทางมาโชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับวันนี้สิพอตะงัว เกียรติดีๆอ้วนๆหนาๆเลยครับเด้อว่าสิเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่หรือลูกผู้งัวแม่ม่านแม่สาวมีให้พี่น้องครับงัวพ่อพันธุ์ก็มีด้วยครับเด้อมื้อนี้ครับนี่อ่ะพี่น้องครับคันอยากได้หนาๆตันๆแดงๆสิครับอ่ะก็อยู่โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์เนี่ยครับครับพิกัดเพิ่นก็ตั้งอยู่ บ้านเมืองแรงครับ ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้ก็มีพ่อพันธุ์รอมาให้พี่น้องได้เรียกได้เบิ่งตัวหนึ่งครับเนาะ ครับนี่ครับแม่สาวแม่ม่านแม่ทองเอา ราคาสิเป็นยังไงต่อจากนี้ไปนะครับเนาะ ก็จะพาพี่น้องไล่เบิ่ง เป็นโตเป็นโตไปเนาะครับเนาะหันมักอยากได้กับเบอร์โทรขึ้นให้อยู่นี่นะครับ หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงก็ตาม ที่อยู่ผมแจ้งไว้นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อออดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC พี่อนันต์ครับ FC ของโชคมีชัยฟาร์มครับในวันนี้มา ติดตามกันคือเก่านะครับ มา มีอยู่10เบอร์10รายการครับ แม่ลูกแม่ท้องก็มีนะครับ
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็พิกัดของเฮาก็คือเก่าครับตั้งอยู่บ้านเมืองแรงตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ Facebook โชคมีชัยฟาร์มวัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ ID ไลน์ก็0857471440ครับเบอร์10932859643นะครับ การรับประกันของเฮานะครับก็1 เดือนเต็มส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่อนันต์
เอาพี่น้องบัดนี้ ตัวนี้ก็ ลมไว้ว่าจากหน่อยเนาะ
ครับ
ก็สิเริ่มเกี่ยวเขาได้อพี่น้องเด้ออีกจักหน่อยก็มีเฟี้ยงให้งัวกินดอก
เกี่ยวเขาแล้วก็เรียกง่ายแล้วครับ
เออซื้อไปไว้เด้อครับเด้อเอาเริ่มจากตัวใดก่อนครับตัวแรก
เริ่มจากเบอร์แม่
เอาหนาๆเลยเลยบ่
ครับหน้าหนานี่ครับ
โอ้ครับพี่น้องนี่มาเบิ่งเด้อครับเด้องัวใหญ่ๆอ้วนๆหนาๆนี่งัวบ่จอยคืองัวอยู่นี่แหละครับนี่
งัวดูกหมูครับแม่นี่
แม่เพิ่นดูกหมูเป็นชุดแม่ลูกลูกผู้ โอ้แม่นี่ปานงัวผู้เนาะ
ครับ
หนาตึ๊บเลยครับแม่หนาคักหนาแน่ แม่ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
เป็นงัวลูกตัวที่สองครับเป็นลูกเพศผู้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นี่เป็นประวัติของเขาแม่เป็นลูกCY096ครับเอกสารมีครบนะครับ
โอ้พันธุ์ดีตัวนี้แม่
ลูกปีศาจแดงนะครับได้2 เดือนนะครับ
ตัวลูกชายเพิ่นนี่ลูกปีศาจแดงเนาะ
แม่นครับเบิ่ง
อายุ2 เดือนโอ้พี่น้อง
หนา
เปิดครับเนื้อหนังมังสาให้มานอกตั้งโจโก้ปันแม่
เห็นอ้วนๆจังซี่งัวธรรมชาติเลยครับเพียนั่น
บ่ได้เลี้ยงหัวหารนั่นบ่
ครับงัวหญ้าเลยครับงัวหญ้า
โอ้งัวเลี้ยงน้ำบ้านนี่บ่
ครับเลี้ยงน้ำบานเลยครับ
โอ้
แต่ว่าเบิ่งถ่ายเบิ่งอันนี้แม่เขาคัก
คักเลยเนาะตัวนี้เนาะเบิ่งนอกปานสิ
ครับ นอกปันงัวผูครับ
ปานงัวผูมันสิล่มบ่นอกวะ
หูครับหูเอองัว
ขานม หัวนมก็ดำทำตัว
ครับ หลังกว้างครับ สไตล์ CY ครับ
ที่ว่าศูนย์กับหกบ่ต้องห่วงแล้ว ลูกแรกเนาะตีเนาะ
ลูกสองครับ
เอาลูกตัวที่สองเนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
สูง 147 ไปหา 48 นะครับ
นี่คือความสูงเพิ่นนะครับเด้อ
ครับ
ราคาครับ
ผมเปิดไว้ 55,000 บาทครับ
พี่น้อง 55,000 ครับนี่ ประเภทอันเนี้ย <laughs> ผู้ใดมักของไงของหนาเกรดพรีเมียมเด้อครับเด้อ
นุ่มดำนุ่มเก่งครับ
นมสวยเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
ลูกชายเพิ่นนี่เอ้ย น้ำลางนี่อูรั่วเด้อพี่น้อง เบิ่งนมนะครับเด้อ ก้นหางสวยใหญ่ ลำหางตรง เครื่องดำ ก้นหางนี่อูรั่วครับ หอดดินมับเลย
ลูกคือแม่ครับ โหนกตั้งเทะเลยอยู่
ข้อกับเล็บนี่
เลือดร้อยอยากอายครับ หนา คมหนา คมลึก
บ่ต้องห่วงเรื่องหนาเนาะ
ครับ
โลนแต่งเนาะ
โลนแต่งครับ
นี่แหละครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก สามารถเอาไปได้ครับ ลงรถนี่ถืกใจแน่นอนครับนี่
เก็บเป็นแม่บอกเลยครับแม่นี่
ลุงย่างนี่เฟี้ยนุ่มน้ำนุ่มน้ำไปเลยครับทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
โอ้ ให้ลูกมาคักคือกันเนาะ แม่เก่ง ลูกก็เก่งคือกันเนาะ
ครับ
จุดดีเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่คือเบอร์ที่ 1 ของโชคมีชัยฟาร์มครับ ครับพี่น้องครับ เบอร์ที่
เบอร์ที่ 2 ครับ
เป็นแม่ม่านบ่ครับ
เป็นแม่ม่านครับ
เบอร์ที่ 2 เป็นแม่ม่านครับ แม่บักใหญ่เด้อครับเด้อ เขาก็ยาว สูงเท่าใดครับนี่
สูงก็ประมาณ 157 58 อยู่ครับ
พูนน่ะพี่น้อง สูงบ่ค่อยเด้ 157 58 นี่ครับนี่ เพิ่นท้องกับพ่อได้จักเดือนครับ
เพิ่นท้องกับ KFC 9 ครับ
อ๋อ ท้องกับ KFC 9
ครับ ได้ 7 เดือนกว่าครับ จะเข้า 8 เดือน
ที่ 7 เดือน
ครับ
โอ้ ใหญ่เนาะ
ครับผม
ลูกในท้องตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง เป็นตัวที่สองเนาะ
ครับ
ลูกตัวแรกเพิ่นเป็น
ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้นี่ครับ
ตัวนี้บ่
ครับ
อ๋อ แต่ว่าเขาแยกเลย
ครับ เปิดแยกก็ได้ครับ เปิด
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัวลูกตัวแรกเพิ่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็สิเปิดแยกคนละเบอร์ หรือผู้ใดสิเอาทั้งแม่ทั้งลูก ซื้อสองได้สามก็ได้
ครับ
บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ นี่
ให้ลูกเก่งครับ งัวแม่นี่
ลูก ให้ลูกเก่งแฮงเนาะ
ครับ
เอาเบิ่งแม่กันครับบัดนี้ สูง 147 48 เกือบ 150
แม่นครับ
เบิ่งหน้าตาครับ เอาหน้าตาดีนะครับ สีแดงฉ่ำคือกันครับ ขอบตา ขอบหู หน้าขาดำ ตัวใหญ่เนาะ
ปากใหญ่กินหญ้าเก่งครับ แม่น
นมงามครับ นมงาม ลุ้นกันแค่เพศแล้วครับ ได้ไปอ่ะ แต่ว่าเพศแม่นี่น่าจะ 80-90% พุ่นละเนาะ
ครับ
เพราะว่าลูกตัวผู้
เพราะมันสลับ
นี่ตัวแรกเพิ่นเป็นตัวผู้แล้วเนาะ นี่ครับ ตัวแรกเพิ่นนะครับ ราคาครับ เบอร์ที่ 2 ครับ
ตัวนั้นเปิดไว้อยู่ 35,000 บาทนะ
พี่น้อง
ครับ
35,000 เด้
ครับ
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่าครับ
ต่อได้ทุกตัว
ครับผม
มาจากตอนเราก็ส่งให้ฟรีอีกเด้อครับเด้อ นี่คือโชคมีชัยฟาร์มครับ โอ้โห กินๆ นะครับเนาะ พุ่นน่ะ โอ้ ลำหางงามเนาะ
ครับ
ลำหางงาม ไฟหางอุลัวได้พี่น้อง พุ่นน่ะ เล็บคอดีหมดเลยครับ นี่บ่มีหม่องเสียหายจักหม่องเลย นี่พี่น้อง คือเบอร์ที่ 2 ครับ ครับพี่น้องครับ เบอร์ที่ 3 เป็นพ่อพันธุ์หล่อๆ ขาใหญ่ๆ อีกตัวหนึ่งนะครับ กะโหลกกะใหญ่ สีแดงฉ่ำๆ ครับ ปื๊ด ขาใหญ่ครับเนาะ
ครับ
เล็บงามครับ คอตรงดี งวดตัวนี้ โอ้ น้ำลางครับ โอนโตนไข่หำใหญ่เลยพี่น้อง แดงฉ่ำๆ ลำตัวยาว
งามครับ งัวน้อยตัวนี้งามครับ
เป็นลูกชายของเบอร์ที่ 2
ครับ เป็นลูกสาว เป็นลูกชายของเบอร์ที่ 2
นี่นะครับเด้อ เบอร์ที่ 3 นี่ พ่อพันธุ์นี่ เป็นลูกชายของเบอร์ที่ 3 เบอร์ที่ 2 นี่ครับ แม่เพิ่น
ลูกเก่งครับ แม่เพิ่น ครับ
หรือพี่น้องสิเอาทั้งเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 นี่ แม่กับลูกไปนำกัน แม่เพิ่นก็มานเนาะ
ครับ
บัดนี้ลูกพ่อใดก็ครับตัวนี้
เป็นลูกช้างแดงครับ
ลูกเจ้าช้างแดง
ครับ
ความสูงครับ
ความสูงนี่ 130 กว่าอยู่ดอก
เห็นเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับ ความสูงอยู่ 130 กว่าเด้อครับเด้อ อายุครับ
อายุ 9 เดือนครับ
9 เดือน โอ้ เบิ่งคอ หน้าตาคอเพิ่นเด้อครับเด้อ เพิ่นน่ะ
ครับ นิสัยดีเชื่องเลยครับ
โอ้ นิสัยคุ้นดีติ
คุ้นดีครับ
โอ้ เป็นตาอยากได้แท้
โบก
โอ้ งาม ขาหลังไหม ขาหลังคือตรงคักเลยครับ
เยี่ยมงามดีครับ
โอ้ ขาหลังคือตรงคัก
แม่นเฮ็ดเขาก็เฮ็ดได้เด้อครับ ตอนนี้ เฮ็ดได้อยู่
บ่เฮ็ดหัวมันแล้วปานนี้แล้วครับ เอาพี่น้อง งัวทำเงินครับ งัวหาเงิน 8 เดือน ปีหน้านี่ ฮอดเดือนนี้นี่ หัดทับแล้วเนาะ
ครับ
อีก 2 เดือน ปีหน้านี่อีก 2 เดือนทับเลยครับ หาทับ ขึ้นรถหาทับเลย
คนเอาไปคุ้มฝูงนี่เหมาะแท้ครับ ส่วนนี้
คุ้มฝูงก็ได้ อันมีรถขึ้นหาทับก็ได้ครับนี่ มันนิสัยมันคุ้นดี
ครับ คุ้นดี
นี่ครับ งัวพ่อพันธุ์ให้มันคุ้นเจ้าของจังซี่แหละครับ นี่ซื้อไปไว้แต่ส่ำนี่ละ ซื้อไปลูบไปบายไปค้ำมันไว้ให้มันลึงเจ้าของ อันหมู่จังนึงนี่ จูงใส่งัวแม่ตำเจ้าของตึงหุ่นนี่
แม่ก็ใหญ่
งัวแม่
ลูกก็ดี หรือสิยกทั้งแม่ลูกก็ได้ครับ
เอาลูกเพิ่นราคาเท่าไหร่ครับ
29,500 บาทครับ
นี่ 29,500 บาทครับ
ครับ
หนาเด้พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ เด้อ
หนาครับ งัวตัวนี้
หนา แข้งขาใหญ่ กล้ามเนื้อพุ้นนะครับ
ขายความหล่อเลยครับแข้งขาดีครับ
เป็นมัด เบิ่งหน้าเพิ่นก็ได้ครับ
หน้าเก่งครับ
คุ้นๆ ครับนี่ ผมดึงมาพุ้นน่ะ
หน้าหล่อ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หน้าตาเพิ่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ซื้อไว้ส่ำนี้ครับ ซื้อไปลูบไปค้ำไว้ให้มันลึงมือลึงตีนเจ้าของไว้เนาะ
ครับ
ยามเอาไปหาทับมันค่อยบ่ฟึดบ่ฟัด
ว่องก็ดีครับ
ไข่หำใหญ่เติบเลยเนาะ ไข่หำปลายไข่หำมีดำอยู่
ครับดำดำโบดครบครับ
หน่วยก็เสมอดีอยู่ครับหน่วยไข่หำอ่ะ นี่คือเบอร์ที่สามครับ เป็นลูกของเบอร์ที่สองเอาไปทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้คันผู้ใดเงินพร้อมเนาะ
ครับ เอาไปทั้งแม่ทั้งลูกก็ต่อได้ครับ
ครับ
คือเอา
ครับพี่น้องครับเบอร์ที่สี่ครับเบอร์ที่สี่นี่เป็นว่าท้องหัวจังไดครับนี่
งวดท้องครับ
โอ้คือจะเป็นท้องแรกเนาะ
ท้องแรกครับ
สาวท้องแรกครับนี่เบิ่งจากเขาตุปุนี่สาวท้องแรก สูงนี่100ชนหาหรือ147ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ความสูงเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่หนาครับบัดนี้หนางามยืนดีท้องได้จักเดือนครับรับประกันนะ
ท้อง5 เดือนครับ รับประกัน
รับประกันท้องอยู่5 เดือนครับพ่อ
ช้างแดงคือกันครับแม่นี่
กับเจ้าช้างแดง
เขาเป็นลูก KF68 ด้วยครับตัวนี้
โอ้เฉพาะมันหนาข้างนอกตรงนี้เนาะท้องกับเจ้าช้างแดง
ครับ
รับประกันอยู่ที่5 เดือน
ครับ
ตัวเพิ่นเองเป็นลูกสาว KF68 นี่ครับ หนาบ่พี่น้องว่า ขอบตาขอบหูดำครับ เขาพ่อตุปุหน้าคา
เนื้อหนังหนังหนาครับหางดี
ดำคอดำ นมบ่มีติ่งนะครับ เด้อท้ายเปิดดี โอ้ใหญ่ครับแม่
ใหญ่ครับ
ให้กล้ามเนื้อมาดี เอาครับ ในท้องเพิ่นเนี่ยก็โตดีตัวเพิ่นเองก็สายพันธุ์มาดี ราคาครับ
34,000 บาทครับ
นี่พี่น้อง34,000
ครับ
ต่อเอาครับต่อได้34,000ต่อรองได้เด้อครับ เด้อหลังจากต่อรองเราก็ส่งฟรี
สีก็งามครับแม่นี่
หลังกว้างเลยเนาะหนอกตั้งเนาะขาตรงดีเนาะ
หางงามครับ
อ้วนดีพี่ตาอ้วนๆตันๆครับมือนี้นี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งโคนหางไงเครื่องดำครับลำหางตรงฝอยหางอ้วนรัวเนี่ยน้ำรางย้อนโอนโตนเทือนนะครับพูดนะนี่คือเบอร์ที่สี่
ที่สี่ครับ
ครับต่อมาเบอร์ที่5เลยนะครับเนาะ
เบอร์ที่5เลยครับ
เบอร์ที่5ออกสีเหลืองเม็ดเขาครับ
ครับแต่ละลูกครับ
แม่นี่บ่ครับ
ครับผม
เป็นงัวท้องคือจังได
ลูกไส้ครับ
โอ้เป็นงัวลูกผู้
ครับ
เอาล่อลูกครับอ่ะมาครับ แม่ลูกลูกผู้ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกตัวแรกเลยครับ
เป็นงัวลูกผู้ลูกตัวแรกแม่เพิ่นโลนแต่งเขาเนาะ
ครับ
ความสูงแม่นี่หลายปานใดครับ
ความสูงนี่ประมาณสิเบียด145หรอครับคัน
ประมาณ145
ครับ
มันท้ายกับเบอร์เปิ้งเซิงดีนะครับเด้อเครื่องอม
ครับ
แต่ว่าให้ลูกนี่ติดโบดเด้
ครับ
แดงจึ้งครึ่งนะครับให้ลูกนี่ครับนี่ อันนี้หูลูกพ่อเพิ่นบ่ครับหูพ่อเพิ่นบ่
ลูกอาปาเช่ครับ
อ๋อลูกไส้อาปาเช่อายุ
ครับ อายุ2 เดือนครับ
เพิ่ง2 เดือนนึงเด้พี่น้องนี่
ครับ
กำลังขี้ดื้อแม่เพิ่นนี่ก็น้ำล่างดีเด้เนาะ
ครับหนังหนาครับ
แม่นี่ได้ลึกเด้อครับเด้อได้ลึกคอแข้งขาดี แม่นี่ไอ้ลูกสีแดงจึ้งครึ่งครับ นี่พี่น้องเบิ่งน้ำล่างแม่เพิ่นเด้อครับปื๊ดน้ำล่างหนาแท้ให้ลูกแดงแดงมึงนมครับนมสวยครับนี่
หนังหนาครับแม่
นมงามหนังดีนี่ครับโลนแต่งด้วยครับ เด้อโลนแต่งคอเล็บขาครับนี่โอ้แม่นี่นี่หนังหลายครับหนา
ครับ
ครับ อ่ะ ชุดแม่ลูกลูกผู้เนาะ
ครับ
ลูกก็หนาเติบอยู่เด้พี่น้อง แต่แดงแดง ราคาเท่าไหร่ครับ
33,000 บาทครับ
33,000 นะครับเด้อ
ตะเลี้ยงครับ หนังหนาดี
แม่เพิ่นลึกดี
ครับ
ลึกดี นมดี ให้ลูกแดง เบิ่งตามเนื้อตามหนังมันนี่แหละเนาะ
ครับผม ครับ สดครับ ได้สด
ได้สดอีกต่างหากพี่น้อง อ้าว ถ่ายงามทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเนี่ย ลูกต่อไปรุ่นเอา เป็นลูกเพศเมียครับ เพิ่นสลับเนาะ
ครับผม
ลึกดีเนาะมีเนาะ ลึกดีครับ
ลึกครับ หนังหนา
ลึกหนังหนาดี
หนางาม
เบอร์ที่ 6 ครับ แดงคักแดงแน่ครับ <laughs> เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ด้วยครับเด้อ แม่เพิ่นลำโตยาวลึกหนา โอ้ ดูกหมูได้นี่
ครับ
ป๊าดครับ เนื้อหนังมังสาให้มาคักมาแน่ ว่าล้นแต่ง หูจิ้นๆ ครับนี่ หูสั้นๆ จิ้นๆ
สไตล์บราห์มันเลยครับ
หน้าคัดน้ำเต็มครับ น้ำล่างนี่ยาวอาดลาดครับพี่น้องพุ่นน่ะ นุ่มๆ บัดนี้ลูกเพิ่นลูกเพศเมีย อายุจักเดือนครับ
อายุ 2 เดือนครับ
โอ้ อายุน้อยๆ อยู่ตัวนี้เนาะ
ครับ
แม่น้ำล่างก็ย้อนอุ่นต้นคือกันกับแม่เว้ย แม่ลูกพ่อใดครับ
เพิ่นว่าลูกสาวช็อกโกแลตล่ะครับตัวนี้
อ๋อ ลูกสาวช็อกโกแลตอายุ 2 เดือน
ครับ
เป็นงัวลูกตัวที่
ตัวที่ 2 ครับ
ตัวที่ 2 งัวกินคือแม่เนาะ
ครับ
โอ้ บราห์มันมาจัดๆ เลยครับแม่นี่ ท้ายครับ โอ้ เครื่องดำล่ามเลยครับเด้อ เครื่องดำล่าม นมบ่มีติ่ง คอเล็บก็บ่มีบาด บ่มีเปื่อย บ่มีแผลครับ พี่น้องเบิ่งตา หูสั้นๆ ท้องลึกๆ <laughs> แดงเข้มๆ สีแดงเปียกบักเม็ดบักขามเนาะ
ครับ เปียกมังคุดเลยนะครับ ตัวนี้
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ 35,000 บาทครับ
พี่น้อง 35,000 นะครับเด้อ แม่ลูกท้ายนี่เปิดตูนนุ่นตุโก้เนาะ ลูกเนาะ
ครับ
คือกันเลยแม่กับลูก ขาน้อยๆ คือกัน เป็นงัวดูกหมูคือกันครับ
ครับ ดูกหมู
เข้มคักเข้มแน่ เบิ่งพี่น้อง ใส่แว่นตาเบิ่งตัวนี้ <laughs> ถึกแดดแดดเนาะ
สีหาตัวคือบ่มีหรอกครับ
หาตัวจับยากเลยสีเนาะ
ครับ
อันนี้คือเบอร์ที่
เบอร์ที่ 6
6 บ่ เบอร์ที่ 6 ครับ ครับ ต่อมาเบอร์ที่ 7 เบอร์ที่ 7 นี่ แม่ทรงสี่เหลี่ยม ลูกก็ทรงสี่เหลี่ยม แดงองตรงพอดีพอดี ลูกเพิ่น แม่ออกสีเม็ดข้าว แดงเม็ดข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ครับ แต่ว่าบ่เหลืองเด้ ออกมาแดงเหลือๆ พอดีพอดี น้ำล่างลูกเพิ่นก็งามเด้ครับ คอแข้งขาเล็บดีหมดเลย ลำตัวยาวเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
เป็นงัวลูกตัวที่ไหนครับนี่
ตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกลูกพ่อใดครับ
ลูกสาวสติงเล่เลยครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวสติงเล่ ลูกแรกของแม่นี่เนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นนี่ก็สูงอยู่ว่าประมาณ 120 หรือ 15 ขึ้นนี่แหละครับ
ครับ
ตัวลูกเพิ่นนี่เห็นอยู่นี่ บัดนี้แม่สูงหลายส่ำใดครับ ประมาณ
แม่ก็สูงประมาณ 140 อยู่ครับ 40 บวกอยู่ดอก
อยู่ว่างๆ นี่เลยครับเด้อ
ครับ
นมเนมบ่มีติ่ง คอเล็บแข้งขาครับ นี่เอา
หน้างามๆ เลยครับ แม่เขาหน้าบ้ามันกว้างๆ
แม่เขาก็ถือว่าให้ลูกงามเด้อครับเด้อ
อ่าง
เป็นงัวให้ลูกงามอีกหนึ่งโตครับ เป็นตาเอาไปเลี้ยง ลึกโพนดี ท้องสร้างอ่างดีแม่นี่ ให้ลูกแดงจึ่งขึ่งครับ ราคาครับ
เปิดไว้อยู่ 30,000 บาทเด้อครับแม่นี่
แม่นี่ 30,000 เพียงๆ ครับ
ครับ แม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นผสมไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าบ่ได้เซาครับ ไปลุ้นเอาครับผม
ไปลุ้นสามเนาะ
ครับ
แม่ผสมไปแล้วพะนะ เอามีลุ้นพี่น้อง ซื้อสองลุ้นสามครับ ให้ลูกเก่งครับแม่นี่ ลูกงาม
ลูกงามครับ น่าเลี้ยงครับแม่นี่
ตาเลี้ยง เบอร์ที่ 8 ครับบัดนี้ แม่แดงแดง เอ้ย ลูกแดงแดง บัดนี้แม่ออกสีดำแดงเนาะ
ครับ แม่ออกสีดำแดง
นี่ครับ แม่ออกสีดำแดงครับ สูงใหญ่ โครงสร้างใหญ่ยาวเลยครับนี่ พุ้นน่ะ สูงเท่าใดนอ 150 ถึง
150 กว่าอยู่ดอกครับ
อยู่ว่างๆ นี่แหละเนาะ
ครับ
ตรงนี้เวียงนิดนึงนะครับเด้อ แต่ว่าก็บ่จ่อย แม่นอ้วนขึ้นนี่ 160 พุ้นได้นี่เนาะ
ครับ
ติดดำเต็ม ดำหลายๆ ครับแม่นี่ ออแข้งขาครับ เล็บ ลูกคือแดงครับแก
ครับ
ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับ
ลูกตัวที่สองครับ
อายุจักเดือนครับเนี่ย
อายุ 8 เดือนครับ
ลูกตัวที่สอง อายุ 8 เดือน มันลูกพ่อใดเนาะนี่เนาะ
บ่ชัดเจนเด้อครับตัวนี้
โอ้ พ่อหลัง โอ้ หลังคุยหลังดำตัวนี้แม่
ครับ
พี่น้อง หลังบักอย่างกว้างเลย ลูกก็สูง 130 แล้วเนาะ
ครับผม
ลูกอะ นี่ครับ อู้ ให้ลูกงามโตยาว หนาดีซ้ำ โคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
33,000 บาทครับ
33,000 เอา ครับ ห้องไว้ครับ ต่อเอาพี่น้อง หลังจากต่อราคานี้ต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรีอีกเด้อครับเด้อ
ครับ
สำหรับพี่น้องทางภาคอีสานเฮา เออ <laughs> หนาครับลูกแม่ ไอ้ลูกหนาอีหลีเด้อครับ งัวแม่นี่ ไอ้ลูกแดงเจ้าของติดดำ อ่ะ ทักมาเลยครับเด้อ ต่อเอา ต่อเอาครับ เบอร์นี้ล่ะ อ้าวครับ เบอร์ที่ 9 เนาะโอ้
ครับ
นมขัดขัด ว่าลูกกินนมอยู่ตัวนี้เนาะ เป็นแม่ลูก ลูกแม่บ่ครับนี่
ลูกแม่ครับ
อ๋อ อายุจักเดือนแล้วครับนี่
อายุก็ประมาณ 2 เดือนกว่านี่แหละครับ
2 เดือนกว่า นี่น้อยอยู่เด้อครับเด้อ
ครับ
ลูก 2 เดือนกว่า เป็นงัวหนังหนาจักหน่อยเด้อครับแม่นี่เนาะ
ครับ
หน้างามพร้อม นี่หน้างามพร้อม นี่ลูกเพิ่น โอ้ย หลัง แผ่นหลังพี่น้อง แผ่นหลังไหม ข้อขาเล็บดีดี แม่สูงหลายส่ำใดครับ
แม่ก็ประมาณ 140 บวกอยู่ดอกครับ
อยู่นี่เนาะ
ครับ
140 บวก ข้อขาเล็บครับดีเด้อ มึงถ่ายแม่ครับ พุ่นน่ะ ถ่ายแม่เพิ่นนะ นมก็ดี
แม่เป็นงัวหนังหนาดี
เครื่องดำ นมดี ลูกหนังหนาเนาะ
ครับ
ครับ เบอร์ที่ 9 ได้เนาะ
เบอร์ที่ 9 ครับ
ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ 29,500 บาทครับ แม่สดลูกแรกเลยครับ
9,500 บาท เป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ ได้สด ได้สดครับนี่ เอา สดๆ เลย เครื่องดำดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับนี่ เบอร์ที่ 10 งัวสาว เบอร์ที่ 10 งัวสาวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ น้ำล่างแม่ พะลุอุ่มเลยล่ะ
ครับ
น้ำลึก น้ำล่างลึกดี จักเดือนครับ
งัวปีกว่าๆ นี่แหละครับ
ปีหนึ่งแล้ว หลังจากหลังสงกรานต์ไปนี่ละ ลงหน้านี่ละ
ครับ
ที่หน้านี่ได้ทับแท้นี่ ลำตัวดีครับ กล้ามเนื้อดี ท้ายหนา ขา คอเล็บดี เครื่องดำ ขนหางใหญ่ นี่ครับเด้อ เบอร์ที่ 10 งัวสาว สูงก็ประมาณ 104 ชนนี่แหละ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ราคาครับ
18,000 บาทครับ
18,000
ครับ
นี่ เอา พี่น้องอยากทับพอใดก็เอาไปเด้อครับเด้อ สามารถเป็นแม่บล็อกได้เลยแหละครับแม่นี่ ยาว หนังมันหนา
กระดูกดี
หนังมันหนาดี หนังมันหนาดีพี่น้อง หนังหนาดี พูดอะ พูดอะ เอา ทักมาเบอร์นี้เลยครับเด้อ ต่อรองได้คือเก่า
ครับ
หลังจากพี่น้องต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรีคือเก่าเด้อครับเด้อ นี่ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานเฮานะครับเนาะ ก็ส่งได้ทุกภาคแหละครับ แต่ฟรีแค่ภาคอีสานนะครับเนาะ
ครับผม
นอกนั้นก็สิขอค่ารถเพิ่มเติมไปเนาะ เบอร์ที่ 10 ครับ เบอร์ 11
ครับ
เบอร์ 11 นี่เป็นงัวแม่แยกลูก
ครับ
แดงแดง <laughs> ลูกตัวใดเพิ่นครับแยกไปเนี่ย
ลูกตัวแรกเพิ่นครับ
อ๋อ เป็นเพศใด
เพศผู้ครับ
โอ้ คือสิงามแท้
ครับ
ยังเขาเจ้าขอแยกเพศพันธุ์
หนาดีครับ เขาจะเอาไปท่อมเป็นพ่อพันธุ์ครับ
โอ้ สูงส่ำใดครับแม่นี่
แม่นี่สูง 147 48 พู้นครับ
ถึงอยู่ดอกเนาะ
ถึงอยู่ดอก ท้ายมัน
สีนี่ สูงดี ป๊าดพี่น้อง
มันน่ะติดจอย ลูกมันกินนมครับ
เออ ลูกเขาจะแยกไปพี่น้อง ท่านขึ้นไป
ก็ยังบ่ทันเป็นสัตว์อยู่ดอกครับ ท้องว่างอยู่ ก็บ่โดนดอกครับ เบิ่งมัน
ลูกเพศผู้บักอย่างหล่อเพิ่นว่าแยก
ครับ
เขาเจ้าแยกเพศพ่อพันธุ์ ถือว่าให้ลูกคักด้วยเนาะ
ครับ ให้ลูกดีครับ เดี๋ยวก็อ้วนแล้วครับ กินเก่ง
สูงนี่แปะ 150 พุ้นแล้วผมว่า
ครับ แปะ 150 พุ้นแล้วครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
19,000 ครับ
19,000 เด้อครับเด้อ เบอร์ที่ 11 19,000 นี่พี่น้องยังต่อได้อยู่เด้อครับ
ครับ
ต่อได้ หลังจากต่อแล้วก็ส่งให้ฟรี เอ้า สำหรับผู้เงินบ่หลายเนาะครับเนาะ
ครับ เอาไปท่อมไว้ เอาสายเลือดมันครับ
ผู้เงินบ่หลาย เงินน้อยๆ นี่ เลี้ยงอ้วนขึ้นมา ทับมาลูกมาเองเปงมันนี่ไว้ 30,000 กว่าตัวนี้เนาะ
ครับ
เพราะทรงมันได้แล้ว
ให้ลูกเก่งครับ น้ำนมดีครับ งัวมัน
ทรงมันได้ สีมันได้แล้วพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ บ่มีข้อขาเล็บ บ่มีบาด บ่มีเปื่อยๆ ดอกครับ
ครับ สดใสดีครับ นี่ก็ซื้อแม่สาวน้อย ไปพร้อมผสมเลยครับ
สีงาม ครับพี่น้องครับ ท้ายคลิปเนาะ
ครับผม
ยังฝากพี่น้องให้อีกบ่
บ่มีหยังหลายดอกครับ ก็ช่วงนี้ก็หางัวยากพี่น้องเอ้ย แล่นหาก็มีแต่ดันๆ มาครับ แพงๆ ครับ
วัวงามหายากจักหน่อย
ครับ วัวงามหายากอีหลีครับ ช่วงนี้
เพราะงัวมันก็ราคาก็ดีดขึ้นหลาย
ครับ มันก็น้อยลง
ครับ น้อยลง
ครับ
จั่งพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ
ครับผม
ติดตามผลงานไปเรื่อยเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปครับ ผมอนันต์ทัวร์ หอยออด โชคมีชัยฟาร์ม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ